สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่ง ซึ่งก็เป็นผู้ที่เข้ามาถามเรื่องบัญชีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คราวนี้นี่ มาถามเรื่อง ติวสอบผู้สอบบัญชีภาษีอากร
อืมค่ะ
เขาบอกว่าถ้าหนูอยากจะลงสอบ ที เอ ช่วงเดือนตุลาคม อาจารย์คิดว่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ข้อเลยนะฮะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง วิชาไหนยากสุด มีสัดส่วนคนสอบผ่านน้อยที่สุดคะ
อืม
อืม คุณตอบเลยวิชาไหนยากสุด
วิชาไหน สอบบัญชีค่ะอาจารย์
วิชาสอบบัญชีนี้เป็นวิชาที่ยากที่สุดทำไมถึงเป็นวิชาที่ยากสุดและคนสอบผ่านน้อยที่สุด
อืม ก็
รอบที่แล้วผ่านไปสามคน
<laughs>
<laughs> รอบนี้ไม่รู้จะผ่านกี่คน อ่ะ คุณคิดว่าทำไมมันถึงยากสุด
ค่ะ เพราะอ่าเหตุผลที่หนึ่งนะคะก็เพราะว่าเป็นวิชาที่รวมทั้งบัญชีกฎหมายภาษีสามวิชาอ๋อแล้วก็ตรวจสอบทั้งสี่อยู่ในหนึ่งเดียวก็คือวิชาตรวจสอบบัญชี
ภาษี อ่า โอเค
ก็คือต้องมีพื้นฐานทางด้านบัญชีด้วยว่าลงบัญชีแบบไหนถูกต้องไม่ถูกต้อง
ถูกหลักการบัญชี
ถูกหลักการบัญชีสองถูก
หลักการภาษี
หลักการภาษีไหมก็คือทางด้านภาษี
ใช่
คำนวณภาษีถูกไหมได้ทำอะไรที่เป็นทางภาษีหรือยัง
อ่า
แล้วก็มาเรื่องของ
กฎหมาย
กฎหมายด้วย
กฎหมายนี่อาจจะเป็นเล็กน้อย
เล็กน้อยนะคะ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของมันเองก็คือเรื่องของการตรวจสอบ
ตรวจสอบ
ซึ่งสรุปแล้วก็คือวิชาสอบบัญชีมันรวมทุกๆอย่างเลย ดังนั้นวิชานี้ก็เลยเป็นวิชาที่ยาก
ยาก
ถ้าเกิดคุณไม่มีทักษะทางด้านบัญชีมา คุณไม่มีทักษะทางด้านภาษีมา
อืม อืม
แล้วคุณมาเรียนเรื่องสอบบัญชี คุณจะไปตรวจสอบเขาได้ยังไง คุณก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิด
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งข้อสอบวิชาสอบบัญชีมันเป็นข้อสอบประยุกต์
อืมอืม
คือมันไม่ให้โจทย์มาถาม ถามอย่างนี้ แล้วท่อง
ต้องตอบแบบนี้
แล้วแล้วท่องมาแล้วตอบได้ มันไม่ใช่ มันเป็นโจทย์ที่แบบว่าให้เราวิเคราะห์
ไม่ใช่ วิเคราะห์ค่ะ
เอาหลักการมาวิเคราะห์แล้วตอบดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่แม่นภาษี
ค่ะ
ไม่แม่นบัญชี แล้วก็ไม่รู้เรื่องการตรวจสอบคุณก็ทำสอบไม่ได้
อืม
วิชานี้จึงเป็นวิชาที่ยากที่สุด
ค่ะ
คำถามต่อไป ข้อที่สอง อาจารย์คิดว่าหนูควรลงสอบกี่ตัวดีคะ
<laughs> อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะ
มันแล้วแต่คนนะฮะ มัน มันบอกแบบตายตัวไม่ได้ แต่ละคนก็มีความรู้ มีทักษะ มีความพร้อมแตกต่างกัน
อืม
ในกรณีที่ถ้าเกิดคุณมีความพร้อมอยู่แล้ว คุณก็ลงไปเลย สองตัวบัญชีคู่กับประมวลเลยถ้าเกิดมีความพร้อมอยู่แล้ว
ประมวล
คือมีความรู้ในระดับที่โอเคอยู่ เรียนสอง ติวสองตัวนี้พร้อมกันเลย
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณยังคิดว่าตัวเองยังไม่มั่นใจว่าตัวเองมีความรู้ในระดับไหนเนี่ย ผมก็แนะนำให้ลงทีละวิชาก่อน
อืม
และวิชาที่ควรจะต้องลงวิชาแรกก็คือวิชาการบัญชี
ค่ะ
เมื่อผ่านการบัญชีแล้ว ค่อยไปสอบวิชาประมวล
อืม
หรือถ้าเกิดสอบวิชาบัญชีครั้งแรกเราไม่ผ่าน รอบต่อไปเนี่ยก็ลงติวทั้งบัญชีทั้งประมวลเลย
อืม
ก็จะได้ไม่เสียโอกาส สอบผ่านมาทีเดียวสองวิชาก็
ค่ะ
สบาย
ค่ะ
แล้วค่อย ไปสอบวิชาสอบบัญชี
อืม
ดังนั้นวิชาสอบบัญชีควรจะต้องเป็นวิชาสุดท้ายที่คุณจะต้อง
ลง
ลงสอบ
อืมเพราะเพราะวิชาบัญชีมีความรู้ละวิชาประมวลก็คือทั้งภาษีทั้งกฎหมายก็มีความรู้ละนะค่อยไป
เพราะว่าการสอบบัญชีครั้งก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านั้นไปออกเรื่องภาษีซะเยอะเลยอ่ะ
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณจะไปสอบวิชาสอบบัญชี อ่านเฉพาะการเขียนแนวการตรวจสอบกระดาษทำการรายงานการตรวจสอบเนี่ย คุณอาจจะทำปรนัยไม่ได้
อืม
หรือบางข้อการสอบวิชาสอบบัญชีเนี่ยเคยออกเฉพาะการ ตั้งค่าเผื่อ
อืม
หนี้สงสัยศูนย์ตาม
ตัดตัดหนี้ศูนย์
ตามช่วงอายุแค่นั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องของบัญชีเฉพาะเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่แม่นคุณก็ไม่ได้ในวิชาสอบนะฮะ
อืม
ดังนั้นวิชาสอบบัญชีถือเป็นวิชาตัวสุดท้าย
ค่ะ
หลังจากที่คุณผ่านวิชาการบัญชีและกฎหมายมาแล้ว
ค่ะ
กฎหมายคือประมวลนั่นเองอ่ะ
อืมอืมค่ะ
อันนี้ตอบแล้วนะฮะ ข้อที่สอง ข้อที่สามถามว่าถ้าเป็นอาจารย์มานพ อาจารย์จะวางแผนการสอบทั้งสามวิชายังไงคะ ก็ตอบไปแล้วฮะ ก็คือเป็นผมก็สอบวิชาบัญชี ผ่านแล้วค่อยไปประมวล
อืม
ถ้า บัญชีไม่ผ่านแต่เคยสอบบัญชีแล้ว
อืม
ก็ลงประมวลแล้ว
ลงบัญชีคู่
บัญชีพร้อมกันเลย
อืม
นะครับ แล้วหลังจากผ่านบัญชีและประมวลแล้วค่อยไปลงวิชาสอบ
อืม
แต่สำหรับคุณเจฟนี่เขาลงทีละตัว
เอ้ยลงทีละสองค่ะอาจารย์
ลงทีละสองพลาดไปตัวหนึ่งก็ไม่เสียหลายอะไร
ใช่เจี๊ยบลงก็คือถ้าสมมติว่าครั้งแรกเลยเจี๊ยบลงอ่าวิชาสอบเอ้ยวิชาบัญชีแล้วก็วิชาประมวลลงคู่เลยแล้วก็เจี๊ยบเน้นไปที่วิชาบัญชีมากที่สุดเพราะว่าบัญชีต้องผ่าน
อืม
คราวนี้ส่วนวิชาประมวลเนี่ยไม่เน้นเขาอ่านผ่านๆแล้วก็เข้าไปสอบก็ไปสอบทั้งสองวิชา
ใช่
ก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าวิชาประมวลไม่ผ่านแน่แต่ก็คือว่าไปดูเอาแนวข้อสอบไปดูเขาเรียกว่าบรรยากาศในห้องสอบของวิชาประมวล
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงเพื่อเตรียมตัวสอบครั้งต่อไปพอคราวนี้สอบวิชาบัญชีผ่านละแล้วก็ลงประมวลคู่กับสอบบัญชีอย่างเงี้ยค่ะลงคู่ๆกันไปแบบนี้
แล้วความเป็นจริงก็คือคุณไม่รู้เลยนะว่าในการสอบในแต่ละครั้งเนี่ย ข้อสอบมันจะมาออกโดนกับที่คุณเข้าใจในเรื่องนั้นพอดี
อืม
ถูกป่ะ ดังนั้นคุณคุณลงไปก็ได้ แต่ว่าไม่ไม่ต้องจริงจังมาก แต่ลงไปเผื่อฟุกว่าเขามาออกข้อสอบตรงกับที่คุณรู้พอดี คุณก็อาจจะผ่านไปเลย
อืม ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดคุณจริงจังมากทั้งทั้งสองวิชาก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดไม่ผ่านแปลว่าต้องมีความรู้แล้วระดับหนึ่ง
อืม ถ้าไม่ผ่านคุณจะต้องสอบลงรอบต่อไปทันที
รอบรอบสองต้อง
ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านแล้วเลิก เพราะว่าการที่คุณไม่ผ่านนั้นคุณอาจจะผ่านประมาณสัก
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาเอาระดับที่ผ่านคือ
ค่ะ
หกสิบ
ค่ะ
ดังนั้นคุณก็ไปเพิ่มอีก ยี่สิบ ที่เหลือให้คุณเนี่ย
อ่า
รอบต่อไปคุณก็จะผ่าน
ผ่าน
ไม่ใช่ว่า มาสอบครั้งแรกไม่ผ่านแล้วก็ทิ้งมัน ซึ่งผมก็เห็นมีบางคนมาติวกับผมเนี่ยมาสอบครั้งแรกไม่ผ่านแล้วก็ทิ้งมัน หรือว่าเขาอาจจะไปติวกับที่อื่นก็ได้นะ ก็ก็ไม่ทราบแล้วกันนะฮะ
<laughs>
ดังนั้นก็คือเวลาติวควรจะติวแบบต่อเนื่อง
อืม
หรืออ่านหนังสือต่อเนื่อง ถ้าไม่ติว
อืม
ก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้น
เออของของของเจ้าเนี่ยก็รอบแรกก็ผ่านบัญชีประมวลไม่ผ่านเพราะเน้นแค่บัญอย่างเดียวอันที่สองไม่ได้เน้นอะไรอย่างเงี้ยเจ้าจะไม่ค่อยเน้นไม่มีเวลาอ่าน
อืม ครับ ใช่
รอบสองมาเจ้าก็ผ่านประมวล
อืม
วิชาสอบบัญชีไม่ผ่าน
อืม
เนี่ยรอบครั้งที่สาม
สอบแค่วิชาสอบบัญชีละ
สอบวิชาบัญชีแล้วพอเหลือวิชาเดียว
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ต่อไปข้อสี่ ถ้าจะให้ดีควรสอบให้ครบทั้งสามวิชาภายในกี่ปี ก็ถ้าจะให้ดีก็สอบให้ผ่านภายในปีเดียวละฮะ ก็เริ่มต้นปีเลยคุณก็สอบเลย อ่ะคุณจะเริ่มตุลาคุณก็มาเริ่มติวเลยตุลาเนี่ยก็ไปลงวิชาหนึ่งก่อนใช่ไหม
อืม
สมมุติว่าถ้าเกิดฟุกผ่านก็โชคดีไปไปลงวิชาประมวลต่อ ถ้าไม่ผ่านก็ลงคู่กัน
อืม
ผมเชื่อว่าปีเดียวคุณก็สอบผ่านแล้ว แล้วข้อสอบเนี่ยเขาไม่ได้มาออกตามเนื้อหาทั้งหมดที่มีอยู่ เพราะเขาไม่สามารถออกได้ ดังนั้นเขาจะเรียกเลือกเรื่องที่เขาคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมมาออก ดังนั้นมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกครับที่เขาจะเอามาออกข้อสอบ
อืม อืม
ถ้ามันไปโดนกับที่คุณรู้พอดีคุณก็สอบผ่าน ดังนั้นการที่คุณสอบผ่านไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ซี พี เอ หรือ ที เอ ก็ตามเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่สอบผ่านรู้ทั้งหมดทุกเรื่องของบัญชี
อืม ค่ะ
แค่เพียงเขารู้ในส่วนที่ถูกวัดระดับแล้วเขาก็ผ่านได้
อืม
ดังนั้นคุณเชื่อเหอะว่ามีอีกหลายๆคนที่เขาก็อาจจะไม่รู้ทั้งหมด แต่เขาสอบผ่านได้เพราะว่าไปตรงกับที่เขารู้พอดีเขาก็สอบผ่าน
ใช่ค่ะอืม
แล้วข้อสอบมันก็วนไปวนมาอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
พลิกแพลงนิดหน่อย ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีความพร้อมในการเตรียมตัวสอบเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าปีเดียวคุณก็สอบผ่าน
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
ตอนท้ายเขาก็บอกว่า ขอบคุณอาจารย์มานพมากค่ะ